เอามาไพ่เลือดแล้วเนาะ เราให้เรากินเท่านั้น
เตรียมก้อนหิน
อีกคำมุกฟังไว้ที่แกเลย
เอาอะไร
อันนี้
นี่ค่ะตอนนี้เรากำลังจะพัฒนาถนนอีก
ฮะสวัสดีปีใหม่ เออขายได้หรอ
ขึ้นมานะคะบนดอยสันฟ้า
โลเนี่ยจอได้
ไม่ใช่ดอยสันฟ้า
จอได้
ตีนดอยค่ะตีนดอยก่อนจะขึ้นบ้าน แม่ลงแล้วนะคะ ช่วยคุณแม่
บรรยากาศเป็นไงอ่ะพ่อแม่มายังไงเนี่ย
เออ ทำไมไม่เอากระเป๋าฝากไปอ่ะ เนี่ยน้องแอก็รอช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ
เอ๊ะเอ๊ะกระเป๋าใส่หลังรถเลย
ตีก้อนหินได้ยัง กับ
เนี่ยดอลลาร์จอเหรอ อ๋อเลยที่จ้าอ๋อ
อ๋อ
อ๋อเออ เนี่ยเดี๋ยว
ปฏิได้เยอะยัง ได้เยอะยัง โอ้โหเอาละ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  เราเจอลิงน้อยโอ้ ไปตกอยู่ที่ไหนมาเนี่ย ฮะ ฮะ แม่มีไหนแม่มีไหน ให้ไปขึ้นต้นไม้ไม่ขึ้นไปนะมาเกาะขาคนทำไมเนี่ย หืม เกาะทำไม ไป บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่นี่
ไปขึ้นต้นไม้เลยไป ไปขึ้นต้นไม้เลย ไปขึ้นต้นไม้ ไปขึ้นต้นไม้เลย ไปเลย ไปเลย ไม่ไปเหรอ เออ ไปเลยไปเลย ไปเลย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  ปีนไปเลย เนี่ยปีนเป็นไหม ตึ้ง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  ไปเลยไปเลย ไปปีนขึ้นไปต้นไม้เลย ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราแพทมากลับมาอยู่บ้านนะคะแล้วก็ช่วงนี้เดี๋ยวอาทิตย์สักอาทิตย์หน้านะคะจะมีงานแต่งนะทุกคน นี่ออปากาชีปากาชี นี่ สวัสดีค่ะโอมูชูเปอร์จากแคนอจิเกลเลเดอร์นี่ค่ะกำลังกินปากาชีก็ปากาชีอ่ะอันนี้ก็ปากาชีอ่ะ ฮะ นี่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  อันนี้พอดีเขาเพิ่งต้มเหล้ากันเสร็จนะคะต้มเหล้าเนี่ยไม่ใช่เราต้มขายนะทุกคนเพราะว่า เอ่อสักอาทิตย์หน้านะคะอาทิตย์หน้าไม่ใช่อาทิตย์หน้าสิวันจันทร์นี้นะวันอังคารนี้นะคะจะมีงานแต่งในหมู่บ้านค่ะทุกคนแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น นี่ปากาชี กิน เวลาเราต้มเหล้าเสร็จแล้วนะคะอันนี้เราสามารถกินได้นะ ปากกาฉีปากกาฉี เหมือนเหมือนข้าวดองเนาะพ่อเนาะเหมือนข้าวดองค่ะเหมือนข้าวดอง นี่ต้องไปผสมกับพริกนิดนึงแล้วก็กินใส่กับมะละกอด้วยนะ ใส่กับมะละกอ กำลังแบบร้อนๆเลยค่ะตอนนี้ รสชาติก็จะแบบ เปรี้ยวๆนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่พริกลงไปนะใส่เกลือใส่พริกใส่ขมิ้นนิดนึงแล้วก็ใส่มะละกอด้วยนิดนึงอร่อยอาวีระ เดี๋ยว ยังมีอีกหลายหลายบ้านนะคะที่เขากำลังต้มเหล้ากันนะต้มเหล้าเนี่ยคือเราต้มเฉพาะในพิธีการที่แบบเราจะมัดมือหรือว่างานแต่งนะคะเพราะว่าทุกบ้านอ่ะเขาจะช่วยกันนะคะแต่แม่แพทย์ไม่ได้ต้มเหล้านะคะแต่ว่าเราอ่ะจะหุงข้าวช่วยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปทำอันนี้กัน ไปน้องพลอยทำ มาดิสิไปมาสิ มาพ่อเข้ามาในบ้านเลย ใส่พริกนะคะใส่พริก นี่ก็มาซิคน นี่แต่ไหนไปกูละ
เดี๋ยวก็คือ
เดี๋ยวกูกูนี่ นี่สามโมงไปละ นี่ค่ะใส่พริกนะคะใส่เกลือนิดนึง เดี๋ยวเราดอก
โอ้นิดนึงว่ะ
ใส่สัก
<laughs> นิดนึงนี่ช้อนใหญ่เลยปรุ
สุดยอดเลย
มาตัวเต้นเสียคือ
เสียชีวิตด้วย รู้สึกว่า ใส่ขมิ้นนิดนึงนะคะ มา ปมะละกอมาใส่มะละกอแบบ มาเจ๊จ้ะ
这东西不了。
นี่สักครู่ นี่นี่ ก็จะกลายเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ พี่ใส่เชื่อ
你现在不是
แล้วเตะเลยใส่เชื้อนั่นเอาไป
เดี๋ยวเรา
这就多了，
อืม
เดี๋ยวเราใส่เชื่อหน่อยคือแบบถ้าชอบถ้าชอบรสชาติแบบไหนนะคะก็ใส่ไปได้เลยนะคะหวาน
完了，没不了了。
อันนี้คือเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะไม่ต้องใส่ ก็ได้
ต้องใช้
แต่ว่าเป็นคนที่แบบชอบกินหวานอยู่แล้วไง อืม อร่อยขึ้นเยอะอ่ะพลอยลองชิมมา เฮ้ย พ่อกล้ากินนะ ถ้ากินแบบนี้คือไม่เมานะแต่ถ้ากินแบบนั้นนี่คือเมา <laughs> แบบนี้นี่กินเท่าไหร่ก็ไม่เมาค่ะ
ไม่เมาเราไม่กิน
เดี๋ยวแพท <laughs> ไม่กินค่ะปวดหัวเดี๋ยวแพทจะพาพี่ๆทุกคนนะคะไปดูข้างล่างนะคะวิธีการต้มเหล้านะคะ ไป
เอ๊ะอะไรพอได้ว่านอนนี่
ฮะเมื่อเออ
อะไรอ่ะ พอ
ตัวเราจะแค่ว่านะ
อ๋อ เมื่อเมื่อโดดเมื่อโดดแล้วก็โดดเลยจ้ะ
ที่ว่า ตัวเราก็ไม่ได้เดินที่อยากที่นี่เรื่องมันแต่ละด้วยจะแค่
อ๋อ
เดี๋ยวแพทจะไปอีกฟากหนึ่งของหมู่บ้านนะคะเป็นอันอันนี้นี่คืออีกฝั่งหนึ่งนะถ้าเราลงมาจากนั้นจากอัน
อันนี้จด เกียร์อะไรอ่ะ
จากในเมืองนะคะเดี๋ยวจะไปอีกฟากหนึ่งค่ะช่วงนี้เขากำลังต้มเหล้ากันนะคะ ไปนะครับ
แป๊บนึง พอดีค่ะพอดี
อืม
เกียร์อะไรเนี่ยวะพ่อ
ดันไปดันไป เนี่ยเกียร์อะไรล่ะเนี่ยเลขก็ขึ้นเนี่ยโหดูน้องพลอย
เกียร์นี่ ก็มันขึ้นไม่ได้อ่ะ อะไรเนี่ย
อ่ะเกียร์อะไร สาม สอง
ไอ้
สามสี่ ว่างไป
อุ้ย
ขอมาเนี่ยขอมาเนี่ย กรุบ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 กริบกรุบกริบ ไป
ต้องเอาเกียร์หนึ่งว่าเกียร์สองใช่ไหมคะ
เออแล้วแต่แล้วแต่แต่ขับเบาๆ
เกียร์ใช่ไหม
เสร็จละไป
อ่ะเบรกกี่ได้เหรอ
เบรกกี่ละเบรกเท้ากะ ถ้าไม่ได้ใช้เกียร์หนึ่งเอาลงดอยอ่ะ โอ้เขากำลังทำถนนนะถนนขึ้นโอ้ตอนนั้นยังไม่เสร็จ
หมอพบ ต่อไปวะ
แล้วเขาบ้าคอ โอ้ย
อ่ะอีกอะไรเหรอ โอ้จะเล่นละ
ขึ้นมาในหมู่บ้านนี่คือขึ้นบ้านเมื่อไหร่นะคะก็อาจจะไม่ค่อยได้มาเที่ยวนะเพิ่งมาเที่ยว ตอนนี้แหละ ดอยยอดอยยอมลื่น จอดจอดจอด เดี๋ยวเนี่ย โอ้น้อย ไม่มีใครอยู่บ้านเลย พี่ด้วยสิล่ะ
พอจะจริง
พี่ด้วยสิล่ะเออ
บาย
อะด้วยสิล่ะพี่ด้วยสิล่ะเออพัติพอดีเนี่ยเฮลลี่ละ
Hello, how are you?
How are you?
I'm really good.
Yes.
เด้อ
แกตื่นก่อนอีกละโอ้เลบะค่ะเออฮะด้วยสิด้วยสิวิลีนะเออด้วยสิอันนี้ก็ต้มเหล้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
อีหมด
นากาหื่นประเทศทวารีนี่ให้คอมาเลยอ่ะ
ไปทำงานนู่น
ที่ไหนอ่ะเออปุ่นน่ะเราปฏินี่เสียไปกูละเออ
เนี่ยก็เลยชี้ตะโก้อะ
เนี่ยกูดิชิกูโอ้เลบะปะ
ก็เลยอะไร
โอ้นี่
โอ้
这边叫这边叫วิวด้
พี่พูดนะฮะเราจะดีกันอ่ะ
เดิน
ถ้าเรารู้ดู
ฮัลโหลลิโอ
ไม่ตุ่นมันแกว่งเลยเก่งไหม
ก็เป็นผู้หญิงเหรอจวีจวี
เฮ้ย
ด้วยสิวิลีน่ะ
นี่
โอ้ปุ่นน่ะพอเลยระดามาอันดละ
มันเราเดี๋ยวเรา
มาอันดละ
ไอ้ดูก็มีเป็นเนี่ย
อ๋อ
ที่เราสอนอะไรเนี่ย
นี่น้ำมันดละเลย
มันจะพูดได้ยัง
เออขยันมากเลย
ที่เราอะไรอย่างนั้นนะ
คือคือตื้นไหนกี่เราอ่ะ
ทำไม
วันอังคารไม่ได้ขึ้นมา
วันวันจันทร์
พี่มาดะ วันจันทร์ลูกน่ะ
วันเย็นเนี่ย
ลูกน่ะ
นี่จะเช้าอาคารเล่นลอย
อ๋อได้อยู่ขึ้นขึ้นลงลง
พัดดูแล้วเนาะ
เมียพี่นี่ให้พี่มาดะละ
ได้จะมีเนาะ
เออนึกไงถออะมาดาพี่สักเพีย
แล้วก็เพื่อน
บ้านดะ
นี่ก็เลย 你我把这还那个保险我，
เออ
我那个就是。
นี่อ่ะกำลังมาเด็ดเนี่ยยอดสวรสเอาไปจิ้มกินกับน้ำพริกอร่อยมากอยากกินเว้ยเก๊เก๊ข้อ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 ละเจอฮะซาเรื่องคนอ่ะต้องเอาไปต้มกินนะคะต้มแล้วก็จิ้มน้ำพริกดิบๆนี่กินไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นข้าว อ่า ข้าวที่เราหมักไว้นะคะ แล้วก็จะทำเป็น เราจะต้มเหล้านะคะ เป็นข้าวหมัก นี่ค่ะ กำลังจะต้มเหล้านะคะ อุ้ยคิวหนูใช่ อู้คืออะไร โอวิเมฮิ นี่ค่ะ ใส่เตาไฟเรียบร้อย อันนี้คือเราทำในช่วงประเพณีเท่านั้นนะคะ เราไม่ได้แบบ เอ่อ ต้มแล้วก็ขายนะคะ พอดีจะมีงานแต่งนะ เราก็เลยชาวบ้านก็เลยต้องช่วยกัน มีทุกหลังค่ะ แต่ว่าเขาก็ต้มกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แม่มีแค่หนึ่งสี
นี่ อีกค่ะปกอันนี้นี่เขาเรียกว่าปอฮือนะ ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ ที่ต้มเหล้าเนี่ยแหละค่ะนี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ถ้า อ่า หมายถึงว่า มันระเหยขึ้นมาใช่ไหมคะ น้ำเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ ลงไป เดี๋ยวเราก็จะเอาอันนี้ค่ะ อันนี้นะปกติแล้วขดเจเนาะ ก็จะใส่ตรงนี้ปิดปิดให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าไม่ให้น้ำไม่ให้ควันมันขึ้นตรงนี้นะคะ โอ้เก่งมาก นี่ค่ะ เราก็จะใส่อันนี้นะคะ ไปรอบๆให้หมด เพื่อที่จะให้น้ำค่ะ ขึ้นมาตรงนี้ให้ได้เยอะที่สุดนะคะ จากนั้นก็จะกลายเป็นซิ <laughs> แล้วก็แบบ เอ่อ ถ้าแบบเขาเรียกว่ารสชาติใช่ไหม มันจะอยู่ที่ไปเลอะหื้อจะเหรอ แล้วเป็นคนต้มหรือว่ามันอยู่เลอะปะปะดองละ อ๋อ ถ้าแบบรสชาติหรือว่ารสชาตินะคะ มันจะออกมายังไง มันอยู่ที่แป้งเหล้า แป้ง แป้ง แป้งที่เราผสมในหม้อนี้ค่ะ เมียเนาะ ผสมกับข้าวที่เราแช่ไว้นะคะ อ๋อ เวลา เวลาคนต้มนะคะ ต้องชิมด้วยนะคะ แบบ เออ โอเค พอหรือยัง อะไรประมาณนี้นะ ถ้าเราเอาเยอะนะคะ ถ้าเราเอาแบบเหล้าเยอะหลายๆขวดเนี่ย รสชาติมันก็จะแบบไม่อร่อยนะ นี่ใส่กระทะลงไปค่ะ กระทะนี่เราจะใส่น้ำนะทุกคน อันนี้ตรงที่ข้าวผสมตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้าวแช่ที่เราแช่หมักไว้นะคะกับแกลบนะคะเอามาทำ เพื่อที่จะไม่ให้ควันมันออกมานะคะ ปิดให้หมดค่ะเนี่ยเป็นรูแบบนี้ค่ะ จะใส่น้ำเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าแบบน้ำมันจะไหลเยอะไหมนะคะ นี่ก็จะเป็นที่เขาดองไว้เมื่อกี้นะคะเราสามารถมากินได้นะแต่ว่าคือมันจะรสชาติยังไม่เข้มข้นเท่าเหล้านะคะมันจะเหมือนเหล้าหวาน แล้วแบบ
对。
เนี่ยค่ะจะเป็นแบบนี้นะน้ำขุ่นๆแบบนี้นะอันนี้คือเขาก็ไม่นิยมกินกันนะคะทุกคนมันจะไม่มันไม่ใช่เหล้านะ มันเป็นแค่ของดองอะไรประมาณนี้นะ หืม ปะกอนนั่นแหละ อะไรก็สาธุ แต่อาเชยเลยค่ะ อันนี้หวานหวานนะอันนี้อร่อยอยู่กินแล้วแบบไม่เมานะคะไม่เมาแค่มืนมืนนิดๆนะคะนะเราก็เลยมาชิมดูค่ะว่าแบบรสชาติจะเป็นแบบไหนนะคะแต่ถ้าแบบถ้าแบบจะเอาแบบของจริงนี่คือแบบกำลังกำลังต้มอยู่นะคะนั่นแหะคือเหล้าจริงแล้วก็เลซี่เนาะซีออซี่ นี่ค่ะนี่นะคะน้ำก็เริ่มเออก็เริ่มไหลแล้วค่ะเนี่ย อันนี้ก็คือถ้าน้ำมันเดือดแล้วใช่ไหมคะพอน้ำเริ่มเดือดเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนน้ำนะคะเอาน้ำใหม่มาใส่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราก็จะได้แบบนี้มาค่ะ อันนี้คือเป็นประเพณีวิถีชีวิตของคนบนดอยนะคะ ถ้าเวลามีงานอะไรพวกเนี้ยเราก็จะใช้กันนะคะ เนี่ยไปโก้ได้เหรอ เนี่ยเซโก้เลยนี่ เติมน้ำเรื่อยๆนะคะเอาน้ำออกแล้วก็ใส่น้ำใหม่ แล้วก็เราก็จะได้ น้ำดื่ม ที่อร่อยและสดชื่น ทำให้กระชุ่มกระชวย เละ เละ โอ้ยแก้วดีกว่าเละเละเละข้าอย่าพูดหรอวะ ฮะอ่ะพอ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรากินข้าวเป็นที่เรียบร้อยนะคะเมื่อกี้กินน้ำพริกค่ะแล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้คือเวลา สักเที่ยงร้อนมากบนดอยไม่ได้ร้อนมากหรอกคือบรรยากาศของบนดอยค่ะลมแบบเย็นๆแล้วก็เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันในห้วยนะคะเดี๋ยวจะพาพี่ๆทุกคนไปเล่นน้ำนะคะ ไปดูธรรมชาติข้างล่างกันค่ะว่าแบบมีปลาเยอะไหมนะคะ โอเคเดี๋ยวตามกันไปเลยนะคะ
จะได้รอรู้แล้ว
ทุกคนคะวันตอนนี้